หน่อไม้จ้าหน่อไม้ทุกคน มีพี่มิกมาช่วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราเข้าป่ามาเก็บหน่อไม้กันนะคะ มุดกอไผ่ของแท้นะคะ วันนี้ ต้องมุดเข้ามา มันเพิ่งขึ้นนะทุกคนดูหน่อเล็กๆ ผุดมาเพียบเลยอะ ไม่มีขนนะคะ ไม่ระคายมือ อยู่ใกล้ถนนใหญ่มากนะคะ ได้ยินเสียงรถวิ่งตลอดเวลา อุ้ย เสียดาย ข้างล่างมันอ่อนมากนะ เพราะว่าเป็นใบไผ่สูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่หน่อใหญ่ ดูสิทุกคนได้หน่อสวยๆเยอะเลยอะเพียบเลย มาถูกเวลาจริงๆนะนี่ สามเกลอตรงนี้ทุกคนดู สวยมากเลยอะ อุ้ยอันนี้หักไปเยอะ มีพี่มิกเดินตามช่วยเอาไปใส่ถุง พี่มิกอยากช่วยเก็บมากๆเลยอะแต่ว่า มีมีดอันเดียวนะคะ อยู่ในพงหญ้า โชคดีมากเลยที่มันไม่มีหนามนะ เพียบเลย
Eh? Io quell'altra
เยอะมากทุกคน เหนื่อยเลยนะ เก็บหน่อไม้สองคน มันต้องมุดกอเนาะ จะมาแวะเก็บดอกแคฝรั่งด้วยนะคะ มันกำลังตุมๆเพียบเลย นี่ตุมๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เพิ่งจะบานหน่อยเดียวเองอะ เดินมาตรงนี้สวยมากเลยทุกคน มันเริ่มบานแล้วนะ ดูพวงพวงหู งามมากเลย ทั้งสวยทั้งหอมนะคะ ดอกแคฝรั่ง เห็นไหมที่รัก
Mhm. ใช่
สวยไหมที่รัก
Mm. Sì,
เมียเมียสวยป่ะ
belli sono. Mia per forza, dici, pensavo fiori.
<laughs>
I fiori sono belli, ma a me non piacciono.
ลองบอก เนาะ พี่มิงไม่ชอบกินหรอก
Mi garba solo il miele.
ใช่ ที่นี่นะคะ เขาจะปล่อยผึ้งเลี้ยงช่วงเนี้ย ตรงส่วนไหนที่มันมีดอกแคฝรั่งบานนะเขาจะปล่อยผึ้งเลี้ยงมากินน้ำหวานนะคะ ที่นี่นะมีเยอะมากนะคะ เต็มภูเขาไปหมด แล้วมันก็จะออกมาเป็นน้ำผึ้งดอกแคฝรั่งหอมอร่อยมากๆ นี่ก็ชอบเหมือนกัน เราเก็บไม่ทำลายธรรมชาตินะ เก็บไปเท่าที่กินนะคะ กลิ่น รุนแรงมากเลย เนี่ยกำลังอร่อยเลยนี่แบบนี้ มีหนามอะต้องเก็บระวัง เพียบเลยทุกคนดู วันนี้นะคะ เข้าป่าได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งดอกแคฝรั่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เจอกันคลิปเมนูหน่อไม้กับเมนูหน่อแคดอกแคฝรั่ง จะพูดว่าหน่อแคฝรั่ง เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวกลายเป็นหนอนดักแด้ไปแล้ว แมวเรา เยอะมากเลย